อะไรลูกข้าวหอมไปไปเตรียมตัวสิเร็วๆเข้าเตรียมตัวนู่นนู่น ข้าวสวยรอแล้วลูกนู่นไปเร็วข้าวสวยเชอรี่นู่นนู่นนู่นไปเร็วลูกไปเร็ว มา เอาตังเร็ว ถุงทอง นี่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 อ่ะข้าวหอมอยู่นี่อ่ะข้าวหอมเดี๋ยวข้าวกล้องอยู่นี่ข้าวกล้องอยู่นี่อ่ะ มา ข้าวนึ่งเดี๋ยวข้าวเหนียวลูก ข้าวเหนียว มา ไปจีเร็ว จี อ่ะ เชอรี่ ตา เอาถุงทองลูกเร็ว นี่ถุงทองอยู่ตรงนี้ถุงทองถุงทองอยู่ตรงนี้ถุงทอง โอ้โหไอ้ข้าวตากนอนกินเลย ถุงทองถุงทองนี่อยู่ข้างบนถุงทองก็มีข้าวตากข้าวตังข้าวนึ่งข้าวเหนียว เชอรี่ข้าวสวยข้าวจี่สาวอ้อนข้าวกล้องข้าวหอม มากินกันแค่นี้เหมือนเดิม ไปแล้วแม่ใหญ่ผ่ากลางวงไปแล้ว ดูโน่น สาวอ้อนอิ่มแล้วเหรอลูก อ้าวใครอิ่มล่ะ ข้าวเหนียว กับข้าวตัง ข้าวตากอิ่มไปแล้วข้าวตาก ป้าตังหนูไปแล้วไปแล้วไวมากเลยลงบันไดไปแล้วป้าตัง ไปแล้วข้าวจี ที่เดิม กินอิ่มต้องมานั่งหน้าบันไดข้าวจี <laughs> ดู ท่าหนูเยอะ แหมสาวอ้อนกินดีๆไม่เป็นไงเราลูกสาวอ้อน อ้าวขึ้นมากินต่อไงนะข้าวตาก สาวอ้อน นี่ข้าวกล้องอิ่มแล้วมานอนที่เดิมนี่นี่โดนแผ่นนอนบนแผ่นจิ๋วนี่ ข้าวกล้องกล้องเอ้ย ข้าวกล้อง ไปไหนลูกข้าวนึ่งไปไหน ไปไหน ดูไอ้ข้าวตาก ได้ยินเสียงกินเลยก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บกรุบกรุบ เชอรี่อิ่มแล้วเหรอ หืม ขาประจำกินอิ่มทีหลังข้าวหอมประจำอิ่มทีหลังประจำ อ้อน เนาะ ดูสิจะกินนานแค่ไหนข้าวหอม8 นาทีแล้ว เก็บทุกถ้วยซะมั้ง ดูไอ้ข้าวตากข้าวตาก กินต่อจากน้อง ทั้งคู่เลยดิเถอะเล่นดีๆ ไปแล้ว ไปแล้ว โน่น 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 ไปนั่งหน้าบ้านแล้ว ข้าวตาก กินน้ำ กินน้ำ น้ำต้องเปลี่ยนมาใส่ถ้วยสแตนเลส จะได้เย็น หนุกไหม เล่นกันนะ หนุกไหม เอ๊ะ ข้าวนึ่ง โอ้โห แอบมิดเลย ข้าวกล้อง แอบในกล่องของเราลูก ข้าวหอม อิ่มยังลูกหนู อิ่มยัง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ